5 วิธีนะคะในการรับมือกับพวกที่ปากไม่ดีแบบชิวๆค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เทคนิคแรกเลยก็คือใช้วิธีการ space no react ค่ะ space no react เนี่ย ความหมายง่ายๆก็คือว่าอย่าวู่วาม ถ้าสมมุติว่าเราได้ยินใครที่พูดถึงเราแบบไม่ดีนะคะ ยิ่งเราเป็นคนที่โมโหง่ายขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ย ให้ลองหายใจนะคะ หายใจแล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ได้ ถ้ามันยังทนไม่ไหวก็นับใหม่นับซ้ำไปสัก2รอบอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ความรู้สึกโกรธหรือความรู้สึกที่มันกำลังจะจี๊ดเนี่ย มันจะลดลงได้นะคะ ใช้การหายใจมาช่วย ระหว่างนี้เองอะค่ะ พอร่างกายเราเริ่มแบบเย็นลงนิดนึงเนี่ย มันก็จะเริ่มความรู้สึกวู่วาม ความรู้สึกอยากจะปี๊ดเนี่ยมันจะน้อยลง มันจะทำให้คุณมีเวลาคิดมากขึ้นนะคะ พอเรามีเวลาคิดมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเริ่มไปถึงเทคนิคที่2ก็คือว่า เราจะเริ่มมีความอยากรู้สึกตอบโต้นะคะ แต่ว่าเราอย่าใช้อารมณ์ค่ะ บีไม่ได้ห้ามนะคะในการที่จะตอบโต้ เพราะว่าเรายังเป็นมนุษย์อยู่ หลายๆครั้งอะค่ะ สิ่งที่พวกคนปากไม่ดีเขาพูดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่แย่จริงๆ เราตอบโต้ได้ แต่ถ้าเราตอบโต้ไปเลยนะคะ โดยที่แบบเหมือนกับเห็นช้างตัวเท่ามดอะ มันมีแต่ผลเสียนะคะ แล้วก็ ส่วนมากเนี่ยผลเสียมันจะมาตกอยู่กับตัวเรา แต่ถ้าเรา มีการ space no react สักนิดนึง ก็คือ pause นิดนึง อย่าวู่วาม แล้วก็มีการประมวลผลว่าเราจะตอบโต้ยังไงดี อันนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าตอบโต้อย่างไม่ใช้อารมณ์นะคะ เราจะวินมากขึ้น แล้วก็ผลเสียมันจะลดลงค่ะ ส่วนเทคนิคที่3นะคะ หรือว่าวิธีการที่3ก็คือ พอเราเริ่มมีการคิดทบทวนมากขึ้นเนี่ย เราจะเริ่มมองเห็น สมองจะเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ย จริงๆเรื่องพวกนี้ไร้สาระว่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณฝึกบ่อยๆเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่า เรื่องไร้สาระมันมากขึ้น พอเรื่องไร้สาระมันมากขึ้นน่ะ เราจะอยากยุ่งกับมันน้อยลงนะคะ ผลลัพธ์ก็คือว่าเราจะไม่เสียเวลานะคะ เราจะได้เวลาของเรากลับคืนมา แล้วเราก็จะมีความสุขมากขึ้น เราจะไม่ต้องเสียเซลล์ในสมอง เสียพื้นที่ในสมองเนี่ย ไปยุ่งกับเรื่องแย่ๆนะคะ ซึ่งบางทีเรื่องแย่ๆก็เริ่มต้นมาจากคนอื่น ไม่ได้เริ่มต้นมาจากเราสักหน่อย ส่วนเทคนิคข้อที่4นะคะ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ช่วยให้คุณรอดพ้นจากพวกคนปากหมาหรือปากไม่ดีนะคะ ก็คือเลือกคบคนที่มีคุณภาพค่ะ พอเราเริ่มมีสติแล้วเนี่ย ใช้สติให้เป็นประโยชน์ กลั่นกรองคนที่เราจะคบด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้เพื่อนที่มีประโยชน์ เพื่อนที่มีคุณภาพ คุณจะไม่ต้องเสียเวลาที่จะมาทำ process 3 ข้อที่ผ่านมานะคะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือข้อที่5 เป็นข้อที่สำคัญมากค่ะ โฟกัสค่ะ โฟกัสเป้าหมาย สิ่งที่ต้องการจะทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในแต่ละวัน เป้าหมายในแต่ละเดือน เป้าหมายในแต่ละปีนะคะ เราอยากทำอะไร ทำ plan ไว้เลยค่ะ เขียนติดข้างฝาแปะข้างฝาไว้เลยก็ได้ว่า วันนี้เรามี plan แบบนี้ อาทิตย์นี้เรามี plan แบบนี้ เดือนนี้เรามี plan แบบนี้นะคะ แล้วก็โฟกัสมันค่ะ ยิ่งเราโฟกัสเป้าหมายของเรามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งหลุดจากเรื่องแย่ๆมากขึ้นเท่านั้น เพราะเราจะไม่อยากเสียเวลาไปยุ่งกับคนที่ไม่ดี เพราะว่ามันเสียเวลาคุณภาพของเราค่ะ